ไทยไกลโก โกอินเตอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ชัดเจนเห็นถนัด พระสู้ผี ผีสู้พระ สารพัด วัดจึงจัดเป็นฮับรวมความที ที่ดีๆ ส่งต่อความหลอน ซ่อนไทย สยองให้ ชาวสยามในนามผี แม้พิสูจน์ไม่ได้ มีไม่มี แต่ไปไกลถึงเวที เวที โลกเสียแล้ว